สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะยังอยู่กันในหัวข้อเรื่องพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับหัวข้อการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราเรียนรู้กันไปแล้ว เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ อย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการใช้โทรทัศน์ วิทยุนะคะ เตารีดนะคะ พัดลมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากันต่อนะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ตู้เย็นใช้ยังไงให้มันประหยัดและปลอดภัยนะคะ ตู้เย็นจัดเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความเย็นใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเก็บรักษา ผักอาหารต่างๆให้คงสภาพอยู่ได้นานนะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการใช้ขอโทษทีค่ะ ตู้เย็นยังไงให้ประหยัดและปลอดภัยนะคะ เราควรจะเลือกขนาดตู้เย็นนะคะ ให้เหมาะกับความต้องการของครอบครัวนะคะ ถ้าไม่ต้องการบรรจุ ผักอาหารที่มันมากเกินไปนะคะ ก็ควรใช้ตู้เย็นที่มันมีขนาดพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินความต้องการนะคะ และควรจะตั้งให้ด้านหลังของตู้เย็นนะคะ อยู่ห่างจากผนังประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ ไม่ควรจะตั้งตู้เย็นให้ชิดกับผนังนะคะ ควรจะให้มันห่างจากผนังออกมาประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ และควรจะเลือกขนาดตู้เย็นที่เหมาะสมกับความต้องการของเรานะคะ ไม่ ถ้าหากว่า เราไม่ต้องการ ใส่สิ่งของอะไรลงไปมากนะคะ ก็ควรจะมีขนาดเล็กนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ หรือถ้าเราจำเป็นต้องใช้ในการแช่แข็งผักอาหารต่างๆมากๆ เราก็ควรจะใช้ตู้เย็นที่มันมีขนาดใหญ่นะคะ ก็คือเลือกขนาดที่มันเหมาะสมนะคะ และตั้งตู้เย็นนะคะ ให้ด้านหลังของตู้เย็นห่างจากผนังประมาณ 15 เซนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้เครื่องซักผ้านะคะ จะใช้เครื่องซักผ้ายังไงให้ปลอดภัยนะคะ เครื่องซักผ้าจัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนะคะ ซึ่งการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทเครื่องซักผ้าให้ปลอดภัยก็คือ เรา ต้องคำนึงถึงจำนวนผ้าที่จะใส่ลงไปในเครื่องนะคะ ควรจะใส่ผ้าให้เหมาะสมนะคะ ไม่ควรจะใส่ผ้าลงไปเยอะเกินไปให้เกินกำลังของเครื่องใช้ของเครื่องซักผ้านะคะ ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะมี ความเสี่ยงสูงนะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีน้ำที่จะต้อง ไหลเข้าไปทำงานในตัวเครื่องด้วย เพราะฉะนั้นน้ำกับกระแสไฟฟ้าถือว่าเป็นอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยให้มากเกี่ยวกับการ ใช้เครื่องซักผ้านะคะ ก็คือใส่ผ้าลงไปให้เหมาะสมนะคะ ใช้เสร็จก็ไม่ควรจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้นะคะ ปิด ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ถือว่าเราต้องมีความระมัดระวังอย่างมากเลยในการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อนนะคะ เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นจะดึงพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนพลังงานน้ำให้เป็นน้ำที่มีความอุ่นเหมาะกับการอาบของคนเรานะคะ ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนให้น้ำเกิดความร้อนขึ้นมานะคะ ซึ่งวิธีการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นให้ปลอดภัยก็คือ เราควรจะปรับระดับความร้อนของน้ำนะคะ ให้เหมาะสมกับร่างกายนะคะ และเราควรจะต่อสายดินนะคะ ในจุดที่จัดไว้ให้ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมาก บ้านไหนที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ต้องมีการต่อสายดินนะคะ ในจุดที่มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอฝากเกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ